สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายนฤเบศ โพงาม อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ครับ วันนี้ผมรับหน้าที่เป็นพิธีกรวันลอยกระทงของโรงเรียนวัดยานาวาครับ ผมจะพาไปชมภาพบรรยากาศของวันนี้กันนะครับ ไปกันเลย นายหัสดินทรงงาม ผู้อำนวยการสถานศึกษาพร้อมด้วยคณะครู ร่วมกันเปิดงานกิจกรรมวันลอยกระทงของโรงเรียนวัดยานาวา ประจำปีการศึกษา 2567 ในชื่องานว่า ยี่เป็งม่วนใจ๋ ลอยกระทงไทยล้านนา โดยนำกระทงมาลอยในอ่างน้ำจำลอง จากนั้นเป็นการแสดงของนักเรียนชมรมนาฏศิลป์ชุดลำโคม ต่อด้วยการแสดงของเด็กๆอนุบาลและประถมศึกษาปีที่ 1 ชุดโอ้ละหนอเชียงใหม่ ปิดท้ายด้วยการแสดงของทีม YN Cover Dance ชุดกระทงเฟสติวัล จากนั้นชมการประกวดหนูน้อยนพมาศของระดับชั้นอนุบาล ประถมศึกษาตอนต้น และประถมศึกษาตอนปลาย ซึ่งผู้ชนะในการประกวดแต่ละรุ่นเหมาะสมกับมงกุฎมากๆครับ
หมายเลข 5 เด็กหญิงราชทิพย์ เทวารักษ์รามนะครับนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6/1 นั่นเอง
เป็นยังไงกันบ้างครับ กิจกรรมวันลอยกระทงที่เพิ่งชมกันไป หวังว่าเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนจะสนุกสนานกันนะครับ ขอให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนลอยกระทงอย่างระมัดระวังนะครับ อย่าลืมเลือกซื้อกระทงที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ